ฮะ ยืนกลางถนนไหมล่ะทุกวันเลยนะร่อนนะ ไอ้จ้อยมังนี้ จ้อย จ้อยมังนี้ ใจจะขาดใจจะขาด หิวข้าวรถมารถมารถมาจ้อยลบลบลบรถก่อนดูลบรถ ลบรถก่อนรถมาลุกรถมารถมา ใจเย็นใจเย็นนั่น รถมารถมารถมา รถมันมารถมันมา มานี่ รถมาที่ตารถมา ที่ตารถมา ไปแล้วจ้อยอ่ะ จ้อยไปกินไหน กินข้าวลูกรถมากินข้าวกินข้าวแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วนะ แล้ว รอด